สวัสดีค่ะพบกับเซลล์อ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซลล์อ้อมจะมาพูดในเรื่องของการรับประกันตัวรถของ Isuzu ต่อค่ะ ก็คือการรับประกันตัวรถนะคะ หรือการรับประกันคุณภาพรถ warranty รถของ Isuzu นั้นนะคะ รับประกันให้เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 3 ปีหรือว่า 100,000 กิโลค่ะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน และมีเงื่อนไขหนึ่งนะคะที่สำคัญต่อการ warranty รถของ Isuzu ค่ะ นั่นคือการเอารถเข้าศูนย์เช็คระยะอย่างต่อเนื่องนะคะ ตลอดอายุการรับประกันรถ 3 ปี 100,000 กิโลค่ะ โดยการเข้าศูนย์ครั้งแรกนะคะก็คือ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ และทุกๆ 6 เดือนนะคะ หรือว่าหมื่นกิโลก็เอารถเข้าศูนย์เช็คระยะนะคะ ตลอดต่อเนื่องนะคะ จนกว่าจะครบกำหนดค่ะ 3 ปี 100,000 กิโลค่ะ โดยถ้าเป็นรถปิกอัพนะคะของ Isuzu ไม่ว่าจะเป็นปิกอัพหัวเดียวนะคะปิกอัพแคปปิกอัพ 4 ประตูนะคะ จะมีส่วนลดให้นะคะ 800 บาท 5 ครั้งค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะที่ออกรถปิกอัพ Isuzu นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเดียวนะคะ 4 ประตูหรือว่าแคปนะคะ จะได้สมุดเล่มนี้ค่ะเป็นคู่มือนะคะ ภายในสมุดคู่มือเล่มนี้นะคะ จะมีการแจ้งรายละเอียดนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ หรือว่ารายละเอียดในเรื่องของการเช็คระยะนะคะ ทุก 6 เดือนหรือว่าหมื่นกิโลให้ทราบนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนอะไรบ้าง รายการอะไรบ้างที่ต้องเปลี่ยนนะคะ แล้วก็มีเรื่องในการแจ้งรายละเอียดค่าใช้จ่ายให้ด้วยเลยนะคะ ที่บรรทัดข้างล่างสุดนะคะ โดยในคู่มือเล่มนี้นะคะ จะมีแจ้งด้วยนะคะ ว่ามีคูปองส่วนลดให้นะคะ 800 บาทค่ะ ถ้าเป็นปิกอัพนะคะ จะได้ 800 บาท 5 ครั้งค่ะ รวมเป็น 4,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าที่เอารถ MU-X นะคะ ก็จะได้คู่มือเล่มนี้ค่ะ และเช่นเดียวกันนะคะ ในรถ MU-X นะคะ ก็จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะ ทุกหมื่นกิโล 6 เดือน ว่ามีการเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ มีแจ้งรายละเอียดในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ที่รวมในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มให้แล้วเรียบร้อย ในช่องด้านล่างนะคะ ซึ่งในรถยนต์ MU-X นะคะ จะมีส่วนลดให้ 800 บาท 10 ครั้งค่ะ จะเห็นได้ว่าค่าใช้จ่ายนะคะ ในการเช็คระยะของ Isuzu ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Pick Up นะคะ หรือว่า MU-X เนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้สูงมากนะคะ ฉะนั้นนะคะ อย่าลืมเอารถเข้าศูนย์เช็คระยะ 6 เดือนหรือหมื่นกิโลค่ะ เพื่อให้การรับประกันตัวรถนะคะ 3 ปี 100,000 กิโลไม่หลุดค่ะ วันนี้นะคะเซลล์อ้อมเอาสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับการเช็คระยะนะคะ ทุก 6 เดือนหรือหมื่นกิโลมาแจ้งให้ทราบนะคะ คลิปหน้านะคะจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ฝากกดติดตามอ้อมด้วยนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสำหรับรถ Isuzu ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ สามารถทักมาสอบถามอ้อมได้นะคะ หรือโทรเข้ามาก็ได้ค่ะ 0991426562 ค่ะ ออกรถกับเซลล์อ้อมรับรองความสบายใจไฟแนนซ์ผ่านง่ายดันให้ทุกเคส